คนนี้หรือเปล่าเนี่ย คนนี้แน่เลยอะแน่เลยอะ โอ้เหลือ player คนสุดท้าย เหลืออยู่ที่เหลืออยู่ เมื่อกี้เห็นเหมือนฆาตกรนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับช่องTangTan and all อีกแล้วนะครับ เย่วันนี้นะครับนางนะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่น Minecraft Murder กันนั่นเองนะครับโอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเหมือน เมื่อกี้เห็นเหมือนฆาตกรนะครับ อย่างนี้แน่นอน อ่า ดูตามๆอย่างนี้นี่แน่นอนฆ่าได้ไงไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆมาหยิบหมวกแล้วปาดขึ้นเลยนะครับ อ่า ไม่คิดนะคะว่าวันนี้ชีวิตนี้จะได้นะครับ ได้เป็นกับเขาสักทีนะครับ ได้ชนะสักทีโหวตแบบอะไรก็ได้นะครับโหวตโหวตไปเถอะนะครับ อันนี้นะครับแบบนี้ก็น่าจะแอบง่ายอยู่นะ เพราะทุกคนดูหนังปลอมตัวนะครับปลอมเป็น อันนี้นั่นเอง เป็นหินนะครับ แล้วแถวนี้มันก็หินเยอะด้วยปลอมตรงนี้ เนียนไหมเนี่ย โอ้ย เหมือนจะเนียนนะคะ แต่ก็ไม่รู้เนียนหรือเปล่า มาชิดๆตรงนี้ โอเค อ้าย ตกใจข้างๆนะครับ อุ้ย ตายแล้วนะครับ ตายเอาตายเอาเลยอะอ้อโอ้ murder โหดนะเนี่ย นี่ไงอู้ ตกใจนะครับ มันมีเสียงให้ทุกคนฝืบทีนึงสะดุ้งเลยนะครับนึกว่าตายเกม murder แบบมาท้ายๆนะครับ กลัวมากเลยกลัวว่าแบบจะโดนฆ่าข้างหลัง โอเค Toy House นะครับ เอาวันนี้ละกันเป็น Toy House นะครับ โอเค ขึ้นปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้ parkour นะครับ เกลียด parkour เพราะว่าแบบเป็นคนเล่น parkour ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าแบบนี้นางดูไม่ค่อยไม่ชอบเท่าไหร่อุ้ย เสียงมันจะดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมแบบ รำคาญเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ เต็งเต็งเป้งเป้งนะครับ เหมือนเวลาอาหารกลางวันนะครับ เรามาสำรวจการดูนะครับ หวังว่าจะไม่มีคนกระโดดมานะ เออโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ คนนี้จะฆ่าหรือไม่ เออ เอานี่เป็นเหรอ เป็นได้ไงนะครับ โอเคนะครับ มาบวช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 แมปกันนะครับ บวชหมบบวชหมบอะไร ซึ่งรู้สึกอยากแบบอยากเพิ่ม skin มากนะ ทุกคนดู skin หนังนะครับ มันแบบ ใช้กับบาง map มันก็ไม่ค่อยเนียนนะครับไม่แบบนี้อาจจะเนียนเนียนนิดนึงนะครับ จะใช้กับ map รู้สึกว่าเนียนกว่า map อื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบนี้รู้จักทุกคนรู้จักหินนะครับ หินแบบนี้มันค่อนข้างจะเยอะโอ้มีคนใช้ skin อันนี้เหมือนของนางเลยนะครับนางก็มีอันนี้ โอเค ตรงนี้นี่แหละทุกคน หลบดีหลบดีทุกคนหลบดี ไปแล้วนะครับหนึ่งคน หนึ่งรายนะครับ แล้วเขาก็เข้ามาแล้วเขาจะมาฆ่านางหรือเปล่าแต่นางไม่รู้นะคะ ว่านี่ใช่ฆาตกรหรือเปล่านะครับนะครับ น่ะตายอีกแล้ว คนนี้หรือเปล่าเนี่ย คนนี้แน่เลยอะแน่เลยอะ
แน่เลยอะ
คนนั่น เมื่อกี้ทุกคนเห็นเลยอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยแต่มันไม่เห็นเราอะได้ไงอะหน้าตาเป็นไงนางจำไม่ได้แล้วนะคะเวลาเจอใครนางแบบไม่ค่อยจำนะคะคนนี้ไม่ใช่แน่ๆนะคะทำไมคืออีกคนนึงคือใคร <laughs> ดูเหมือนไม่มีใครสัง ไม่มีใครสังเกตเห็นเราเลยนะครับ อู้ อู้เดี๋ยวนี้ฆาตกรนี่โหดนะเนี่ยคน stream นี้ไม่ใช่แน่ๆนะครับ จำได้ว่าแบบแต่งตัวแบบอันนี้นิดนึงนะ อ่ะได้ได้ได้แบบเลเวลนะครับ เนื่องจากว่าเล่น Murder มาได้ถึงเลเวลเก้าแล้วนะครับ แต่ว่าเล่นบ่อยพอสมควร <laughs> ช่วงนี้ก็เล่นค่อนข้างจะบ่อยนิดนึงนะครับ ฆาตกรโหด ฆ่าฆ่าฆ่าเอาเลยนะครับ อ่ะไปอีกหนึ่งนะครับ หันไปหันมานะคะ แบบไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเราอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมครับ อันเมื่อกี้ที่เขาถืออยู่ก็คือ เป็น item นะครับ แล้วเขาก็เจอนางหรือเปล่า อย่านะ อย่านะ ไม่เจอไม่เจอ <sighs> ไม่เจอได้ไงอ่ะ ชนะเฉย ไม่เจอได้ไงอ่ะทุกคน <sighs> ไม่เจอนะครับ แล้วเวลาหมดก่อน เย่ขนลุกไปหมดนะครับ ดีแล้วแหละแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นแบบที่ดีมากนะครับ อยู่แบบอยู่ใกล้ๆเห็นทั้งเห็นนะคะ แต่ก็ไม่เจอ โหดีมากนะอ่าไม่คิดว่าจะอ้าว เราจะเซิร์ฟเฉยนะครับ เน็ตบ้านนางไม่ค่อยดีนะครับ ไม่คิดว่าจะชนะทุกรอบนะครับแล้วต่อมา คือนางโอกาสที่จะเป็น murder ก็น้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าพอนางเข้าออกเข้าออกเซิร์ฟเวอร์บ่อยๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าโอกาสนะครับ ที่มันต้องเล่นเรื่อยๆนะครับ ก็จะ หายไปนะครับ แล้วเราก็ต้องมาใหม่นั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ มีชื่อว่า The Hive Mini Game นั่นเองนะครับ ดูอัตราการได้เป็นทุกคน น้อยมากนะครับ เดี๋ยว รอรอดูอีกตาหนึ่งเผื่อจะได้เป็นนะครับ เอ้า ไม่โดนเฉย กระโดดไม่พ้นเฉยเลยนะครับ โอเค แบบนี้ก็ตอนนั้นนะครับนางซ่อนตรงนี้นะครับ จนวินาทีสุดท้ายเขาก็มาฆ่าได้ แต่ว่า ตอนนี้อาจจะไม่เป็นไรมั้ง murder เฉยนะครับ ก็ลองแบบเออหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
คือนางโอกาสที่จะเป็น murder ก็น้อยลง
ถามว่าทำไมยังไม่ฆ่าก็ยังไม่ค่อยกล้าฆ่านะครับ อ๋อ เป็น murder เป็น murder โอเค โอเค โอ้ เดี๋ยวนี้ฆาตกรนี่โหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย
โหดนะเนี่ย
โอเค ไปก่อนนะครับ รู้สึกแบบใช้สมาธิมากนะครับ พูดจาเงียบเชีย โอเค ซ่อนซ่อน เดี๋ยวนี้ฆาตกรนี่โหดนะเนี่ย อืม โอเคฆ่าไปหลายคนละฆ่าไปหลายคนละ เรามาแอบอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งดีกว่านะครับ หรือว่าไม่แอบดี อู้ฆาตกรอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
ตายไหมเนี่ย
คนนี้มันแต่เล่นจออยู่นั่นเนี่ยจออยู่นั่นเนี่ย โอ้เหลือ player คนสุดท้าย ที่เหลืออยู่ที่เหลืออยู่ เย้ชนะนะครับ ได้เป็น murder ตาสุดท้าย อะไรมันจะไปดีขนาดนี้ชนะเลย เย้ชนะนะครับ ชนะได้ไงไม่รู้นะครับ เย้ไม่คิดว่าจะชนะด้วยนะครับเล่นแบบนี้เนี่ยอยู่ดีๆมาอยู่กันเป็นกองนะครับ ก็เลยฆ่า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 ไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอันไหนหน้าอันไหนหลังไม่รู้แล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วขอเจอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย